สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน
สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทขอสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่
เรียกชื่อหน่วยงานก สลไม่เสื่อมคลาย
26 มีนาคม 2564 นางสาวเกษรเกิดหลำสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทและเจ้าหน้าที่ของสำนักงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงานดังต่อไปนี้
รวมใจ
ภารกิจของสำนักงานตามแผนปฏิบัติการในรอบสัปดาห์ดังนี้กลุ่มงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทเข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่จัดทำมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนใน องค์กรเราไม่
ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรองรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ
พันธกิจที่เรา ครบถ้วนที่มวลมิตร
เพื่อพิจารณาอนุมัติการรับรองจำนวน
ภารกิจเราสำคัญ
4 แห่งได้แก่ 1. บริษัทชัยนาทจันทราจำกัดประกอบกิจการธุรกิจโรงแรมและร้านอาหาร
การทำงานต้องปลอดภัย
ลูกจ้างรวม 26 คน
สุจริตและโปร่งใส
2. บริษัทเจริญโภคภัณฑ์เมล็ดพันธุ์จำกัดประกอบกิจการปรับสภาพเมล็ดพันธุ์พืชอาหาร
หลักกฎหมายคง
ลูกจ้างรวม 52 คน
มีเครือข่ายร่วมกัน
3. บริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดมหาชนประกอบกิจการผลิตสินค้าเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ด้านบริโภคและอุปโภค
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
ลูกจ้างรวม 500 คน
กรมสวัส
4.
ดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
บริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชนประกอบกิจการตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปและชุดชั้นในสตีรี ลูกจ้างรวม
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
379 คน และในวันที่ 24 มีนาคม
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
2564 ที่ผ่านมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้มอบเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง
ให้กับนายชนะศักดิ์เคนทองกับพวกรวม 17 ราย ที่ยื่นขอเงินสงเคราะห์ กรณีนายประทีปช้างหัวหน้านายจ้าง ค้างจ่ายค่าจ้างเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 134,105 บาท สุดท้ายนี้ขอสรุปสถานการณ์ด้านการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดชัยนาท ณ วันที่ 25 มีนาคม 2564 ผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสมจำนวน 11 ราย รักษาหายกลับบ้านแล้วจำนวน 11 ราย ไม่พบผู้ป่วยรายใหม่เป็นระยะเวลา 28 วันสสค.ชัยนาทคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ท่านสามารถรับฟังข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยนาทได้ในสัปดาห์ต่อไป ขอบคุณค่ะ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสลไม่เสื่อมคลาย